เขาพูดว่าไงนะ
เขาว่าอย่างเขาว่า
ช้างช้างมันนอนทับกันอยู่นะ
ทับกันอยู่นะ
ทีนี้พวกเขานี่ประสบอุบัติเหตุสลบหมดแล้ว
พวกเขานี่ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
แต่คนชาวบ้านนะว่าถ้าถ้ามีบุญวาสนาต่อกันนะคอย
ชาวบ้านเขามีมีด
ช่วยเหลือเจ้าได้อะ
ตัดเออตัดซอยได้
ตัดสู่ขาดเอามีดตัด
ไปครั้งแรกไปเซ็ตครั้งสองไปเซ็ตคนอาจจะทานนึก
สู่ขาด
สรุปมัน
ครับผม พบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็วันนี้เรากำลังเดินทางไปไหนควานคัน
ไปไปไปช่วยช่วยช้างเขารถคว่ำครับ
โอ้ไปช่วยความความตอนนี้เราเติมน้ำมันอยู่ปั๊มเอสโซนะครับอยู่ปตทเอ้ย อยู่จอมพระ
มองมองลิงขนาดนี้
ถ้าโครงสร้างเรียกโครงสร้างก่อน
ครับ
เฮ้ยน่าทุยุ่งเลย เฮ้ยเรียกเฮ้ยเรียกโครงสร้างเลยจะพูด
ก็มีควานหลายท่านเลยนะครับนี่
ว่าคือปปทเลี้ยวซ้ายข้างใน
กำลังคุยกันว่าอยู่ตรงไหนครับนี่ควานคันไม่รู้ทาง
ยุ่งเยอะนะที่ตำรวจนี่
มีคนมองกระเบือน
เออทุกไม้เท่มองมองนะ ว่าเมื่อกี้เรื่องอยู่เหรอ
อ่าโอเคครับผมโอเค
อยู่เป็นเบิร์ดก็ทุ่มเลยอยู่เป็นเชื่อข้างเรือ
ครับ
ไล่ไปเรื่อยๆเลยเนาะ
ครับผม ก็วันนี้นี่ครับรอยที่เขาลงนะครับนี่ รอยที่ลงนะครับนี่รอยลงตรงนี้เลยครับนี่ นี่ครับ ตอนนี้น้องช้างเราก็ รอขึ้นรถครับ
รถมาแล้วครับ
เดี๋ยวเลี้ยวเขานี่เลย
รถมาครับรถมา
เพื่อนช่วยเอาของนะเพื่อน
ถอยถอยถอย ถอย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 
แกถอยเอาขึ้นเลยนะ
เพียงข้างข้างข้างกูสิ
แกว่าแกจะเอาขึ้นเลยหรือเปล่า
เป่ายังเอาเราเป่ายัง เป่าแล้วบ่
ผ่านผ่าน แน่แน่เออ
ก็ก็มีอาการเจ็บนิดหน่อยนะครับนี่ ก็ตอนนี้เรากำลังประชุมอยู่นะครับ
จีจุนเลยฮะว่าอย่าอย่าอย่าไอ้รถจี
มุด
เออเป็นจุดมาแล้วพอนักกี่วันถึงเกิดกันยี่กูน่ามันดิ่งเลย
มันจีแล้วละนะถ้ากัดน่าอยู่ดีช่วยช่วยโน่บ่บ่
กูน่ากูน่ามันดิ่งเท่าไหร่จริงเออนะกูน่าจริงพอเยอะเลยจริง เดี๋ยวไปไปเจอ
ก็ตอนนี้เราจะไปเอาพลายเงินนะครับ ควานมาเยอะอยู่นะครับ ก็
จะจะให้ไปทางนี้หรือว่าเอาตรงนู้นไม่ต้อง
นี่
โอ้เขาขี่มาแล้ว
เอาควานยอดรัก
ครับผมสวัสดีครับ
มากับเขาด้วยเหรอ
ครับมาเป็นกำลังใจครับ
ครับ
ที่โรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลเลย
ไปโรงพยาบาลบ่ ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาลงเอง
เลยไปโกงมาเลย
ใจจี
คือเซมวยเราไปตรงพ่อไป
ฮะ
เขตไปตรงจีนนะจีนอยู่เพื่อนมาหน้าพ้นไป
จำบื้นถีความจริงคือพื้นที่จำบื้นถี ฮะเจอบื้นกับบ่ไหม
เจอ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 กันมั่วเนาะเจ๊
เนาะเด้
เขตไม่ไปเดิน
ทางดิ
พูดทางห้างจีห้าเนาะเจ๊จีโน่เจ้
ไปไปเราต้องไปดอกไปทุกคนที่นี่
ก็ตอนนี้เรากำลัง เดินไป ไปเอาพลายเงินนะครับนี่เอาพลายเงินขึ้นรถอยู่ไกล ห้าร้อยเมตร ไกลเหมือนกันนะครับ ดูนี่มีแต่ควานนะครับ ก็มาอยู่ ควานเมา
ครับสวัสดีครับ
พลายยอดรักเป็นไงพลายยอดรัก
ครับสบายดีครับผม
สบายดี
ครับผม
ก็ควานช้างมาประมาณเกือบยี่สิบคน
ครับผม
เกือบยี่สิบคนนะครับ
ครับผม
เราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วเนาะ
ครับผม อันนี้ยิ่งกว่าโควิด
ก็นี่ครับข้างหน้าดูนะครับหนู
มาเป็นกำลังใจให้ครับ
พอทองเพชรพอทองเพชร จันไว้
ว่าไงครับผม
นี่พอทองเพชรอยู่นี่
กันครับ
ครับผม
เราต้อง
ดูนะดูนะ
ฮะ ใครนะครับ
ไปเพื่อเที่ยวเอ้ยต้องสบายเที่ยวเท่
โอ้มาเจอมาเจอพี่น้องด้วยครับ
น้อยด้วยเด้อ
เจอพี่น้องพี่เตียว
หมอ
พี่เตียวครับ
เตียวเตียวฮะ เดี๋ยวมัน ไอ้เสือเตียว
ไปไหนไม่รู้แล้วไปไหนไม่รู้
อาชีพรถมอเตอร์ไซค์ยุ่งแล้ว
ไอ มากี่โมงครับนี่มาออกมากี่โมง
มาก่อนเพื่อนเลยมาประมาณห้าโมงครับ
มารถไหน
มารถสิบล้อนะครับ
สิบล้อ
ครับผม สิบล้อออกมาก่อนเพื่อนเลยครับ
ครับผม
ผมไม่นึกว่าจะเจอ ช่อง พลายอะไรสักใบนะครับ
กวยอาเจียง
กวยเจียงพลายสักใบนะครับโอ้โหดีใจมากครับที่มา
โอ้ยผมไม่ทิ้งอยู่แล้วครับ
ติดตามติดตามให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ
ครับผม ติดตามทุกระเบียบนิ้วครับ
ครับผมเพราะว่าช่องช่องนี้มีแต่ระทึกระทึกเลยนะครับ
ก็
<laughs> ไม่ค่อยมีช้างน่ารักเลยนะ โอ้ยอดวิวนะครับดูผมว่าไม่ต่ำกว่าสามหมื่นนะครับ
ก็ธรรมดาเลยครับเราไม่ทิ้งกัน
มามาไกลนะวันนี้
มาไกลครับไกลมากเลยครับ
ครับผมเหตุการณ์อย่างนี้มันมาไกลมากครับ
ครับผมไกลครับ
ครับผม
เดินข้างหน้าด้วยนะครับนี่ ก็ดีแล้วเนาะไม่เป็นไรไม่มีใครเป็นไรมากครับดีมากเลยนะครับนี่
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นไรมากครับ ผมผม ผมนึกว่ามันจะเกิดการการสูญเสียเยอะกว่านี้นะครับ
ผมใจหายหมดเลยนะ ใช่ครับ ผมใจหายใจคว่ำหมดเลยนะครับ
ต่อ ครับผมต่อไปเราต้องระมัดระวังกว่านี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมเราจะ
เรื่องรถเรื่องลาอะไรต้องเช็คให้ดีกว่านี้นะครับ
ครับผม เช็คให้ดีกว่านี้ครับผม
ก็ควานมาหลายท่านเลยนะครับนี่ ฝั่งนี้ด้วยนะครับนี่ ควานขวัญ ควานปุ้ยควานเหมา ควานไหว ครับผมเดี๋ยวเรา ตอนรอตอนขึ้นรถเลยนะครับนี่ครับผมนี่ครับพลายเงิน นี่ครับพลายเงินนะครับนี่ เอากลับบ้านครับ โอ้
เออไฟเงินกลับบ้านแล้ว
บาดสายไฟเด้อป้องสายไฟเด้อ ขึ้นรถ
เออขึ้นรถแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เออ อ่า
ไม่ใช่เขาต้องนี่เพื่อ
ไม่โผล่ทะเลเตกี้
นะ
ไม่โผล่ทะเลบ่
ไรโว้
ไม่โผล่ทะเลบ่
ไอ้สู้ไอ้ไม่ใช่เก็บสู้ สู้ ฮะ เก็บสู้ สู้สู้เก็บสู้มาสู้
อ๋อ โอ้ปลอดภัยแล้วนะครับ กลับบ้านเราครับพลายเงิน เจ็บตรงไหนบ้างนี่ฮะ ฟันเพื่อ อีบนาเนื้อ
ยังไม่รู้เลยครับ
ก็ต้องรอติดตามตอนเช้านะครับนี่ พลายเงินก็ถือว่าปลอดภัยดีนะครับ แต่ก็มีแผลถลอกนิดหน่อยนะครับในแผลถลอกนิดหน่อย ก็มีแผลถลอกนิดหน่อยนะครับ ถลอกตรงไหนควานเช็ด
ฮะ
ถลอกตรงไหนบ้างครับ
ยังมองไม่เห็นครับรอยถลอกไม่รู้มีตรงไหนบ้าง
ข้างหน้านี่นี่นี่ข้างหน้า ข้างหน้าครับนี่แผลถลอกข้างหน้า
ฮะกติ
ข้างหน้าข้างหน้า
นี่นะ
ข้างหน้าครับ
โอ้ใช่แล้วตรงนี้
บวมบวมนิดหน่อย
ตรงงานมันบวม
งาบวมครับ
อ๋อ
รวม ครับผม กลับบ้านครับผมดีแล้วครับไม่เป็นไรดีแล้ว แผลถลอกนิดหน่อยนะครับเนี่ย ก็ต้องรอพรุ่งนี้ดูนะครับว่าจะมีอาการเจ็บตรงไหนบ้างนะครับ เอาไปไป ยงยงยง
โอ้มาตกข้างเลย
เอาเอาเอาขึ้นรถ
เอารถดีเด้อ โอเค นี่แหละนี่แหละบ้านเด้อเอาไว้เด้อ
จันไว้
ว่า ว่าไงครับ
ขึ้นรถขึ้น
โอ้ครับเสร็จภารกิจนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือครับผมไม่งั้นภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะครับโดยเฉพาะน้องชายผมไม่รู้ว่ามันมาแต่ไหนนะครับ คนบั่นเพงครับคนบั่นเพงครับครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับผมเอาเอาเดี๋ยวผมจะขี่ไปข้างหลัง
เคสนี้ขอลาก่อนครับเคสนี้ขอลาก่อน
อ่าครับผมครับผมเดี๋ยวเราขี่ตามตูดอ่ะควันปุ้ยใช่ไหม
นำหน้าเลย
นำหน้าบ่ อ่าครับผมไปแล้วไปแล้วไปไปไปครับผม เออ เดี๋ยวเราจะขี่ตามหลังไปนะครับนี่ ควานขัน
ครับผม
เป็นไงครับควานขัน
ก็ ภารกิจลุล่วงครับ
เอา
ไป
เป็นไงพี่ชายเจ็บไหม
เจ็บค่ะหัวแตก
หัวแตก
ค่ะเขาว่าหัวแตก
แกน่าจะเจ็บเจ็บหัวเข่านะดูดูแล้ว
ใช่ค่ะ
เจ็บหัวเข่าครับผมควานมาก็ มาถึงก็ร้องไห้ก่อนเลยควานมา
ร้องไห้
ซึ่ง
ครับผม ซึ่ง
วนไปวนเปี้ยรถสิบล้ออันช่วยเกียงอะไรแบบหน้าน่ะ
เออปวดพ่อละเออ
อ๋อ เห็นเห็นอะไรนะ มีคนชาวบ้านเขาบอกว่า
ชาวบ้านเขาเห็นควานช้างทำยังไง ถึงจะช่วยช้างออกมาได้เขาบอก
เออวนวน
เขา
อ๋อ
เต็มวนเต็มรถสิบล้อเออ
ว่าโอ้ยสงสารมีแต่คนก็สงสารเลย
ครับผม
วนรอบสิบล้อเลยว่าจะเอาช้างออกมาได้
เหมือน
อ
ยังไง
เหมือนคนบ้าไงเนาะมัน
ืม
อืมตกใจด้วย
ก็ช้าง
ใช่จะช่วยยังไงเนาะช้างเขาลง
อืม ผม ก็เราก็ตามตูดไปเนาะควานคัน หิวข้าวแล้วนี่